วันนี้ก็ผมก็ผมอมที่ผมได้ไม่เป็นช่างเคยนะครับผมก็อยู่ที่สะพานมอญนะครับผมก็ นะครับผมก็ไปที่ก็เที่ยวนะครับ นี่นะครับ จะพูดยังไงตรงนี้ก็เราเป็นต้นซากุระนะครับผม ซากุระขึ้นที่ประเทศไทย นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมพาไปเดินกลางแม่น้ำครับไป ตามมาเลย
ดูดูด้วยเขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูปดูด้วย มาทางนี้ดิ ไป
เรือ ก้อนเยอะนะ เอาไว้นะ เรือ
อุ้ยหลุดแล้วลูก
เต็นนอน
หลุดแล้วนี่
ลอยเต็มเลย
อะไรหล่นหล่นแล้ว
เราต้องเหยียบไป
หักขาดแล้ว
ขอบคุณขอบคุณครับ
ใช้ไม่ได้แล้วโน่ ยี่สิบยังไม่ข้ามสะพานเลย
โอ้หายหมดแล้วแป้ง
โอเคค่ะทุกคนตามโอมซิ่งไปเลยนะคะโอมซิ่งจะเสียงค่อยพูดไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะทุกคน ตามโอมซิ่งไปเลยค่ะ เราจะไปกลางแม่น้ำกันนะคะ
เจอคนดังครับเจอ
ไหนคนดัง
ไปเร็วนี่ไงคนดังโอมซิ่งเนี่ยมา
คนดังก็พูดอยู่นั่นไงคนดังอ่ะ
อืม อืมอืมไป ครับไป
ใกล้ถึงฝั่ง
ทุกคนตามโอมซิ่งไปเลยนะคะ ค่ะ
กล้องคู่ ถ่ายหนูแล้วก็ถ่ายพี่ด้วย
โอมนำหน้าไปแล้วนะคะทุกคนตกลอง โอเคค่ะ
มันสี่คนได้ทวนทวนกันเหรอ
ก็ตรงนั้นก็วิวสวยนะครับผมก็ แบบคนก็แคมป์กัน นะครับ นี่เลยกางเต็นท์อะไรกันนะครับผม ก็เป็นริมแม่น้ำนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะบ๊ายบาย